狙えるか。Cristiano Ronaldo 攻めてきた。
いや、
おっと、
来た。
シュート。
来たー。
先制。
いてしまいましたね。
Cristiano Ronaldo。
いやー。
渡辺、ミドル。
いやー。
先制ゴールが決まりました。1対0。シュート。
いやー。
から Cristiano Ronaldo、
いやー。
打ち抜いた。ゴール、決まった。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแน่นอนครับผมหายไปครึ่งค่อนวันก็ต้องไปรีวิว Ronaldo มาให้รับชมกันนะครับ
どんなゲームになるのでしょうか。この時間はアルナスル対アルナスル、こちらの一戦をお届けいたします。
Cristiano Ronaldo กับร่าง Show Time ครั้งแรกของเขานะครับ
今夜の現地ですが、天候は晴れ、コンディション良好の中迎えるゲームです。
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งลงคลิปรีวิว Ronaldo ร่างแจกฟรีที่อยู่ใน Daily Game ยิงจุดโทษไปนะครับผมอันนั้นตัน 99 แต่นี่คือ Show Time นะครับตัน 101 และก็มี skill พิเศษด้วยนะครับผมอ่ะผลประกอบการของแต่ละท่านเป็นยังไงกันบ้างครับส่วน ID นี้นั้นไซส์นะครับผม148/150 เปิดไป 200 รู้เรื่องเลย <laughs> โคตรดวงดี Ronaldo 200 โอ้คนอื่นเปิดเป็น 2,000 ไม่มีนี่ 200 มานะครับผมอ่ะเดี๋ยวรับชมกันนะครับผมร่างนี้เป็น poacher นะครับผมกับร่างสไตล์สโมสรปัจจุบันอัลนัสเซอร์นะครับแล้วก็ยืน CF poacher เป็นหลักเลยนะครับผม เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เพื่อให้เข้ากับทีม FC Champions League นะครับผมก็จะไปขอรีวิวในโหมด FC Champions League นะฮะในโหมดเก็บทองนะครับผมเล่นซ้ำวนไปวนมาเก็บทองครบแล้วก็ไม่เป็นไรเล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับ <laughs> จนกว่าจะพอใจจนกว่าจะรู้ว่า Ronaldo ร่างนี้เนี่ยแตกต่างกับร่างเมื่อวานนี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผม booster เนี่ยจะเป็น booster shooting บวก2นะครับก็จะเพิ่ม ball control finishing kicking power และ physical contact นะครับผม บวกไปอย่างละ2นะครับไอ้ร่างเมื่อวานนี้ไม่มีนะร่างที่ได้ใน Daily Game ยิงจุดโทษไม่มี booster นะครับผม ส่วน coach booster นะครับ ID นี้ไม่มี coach booster นะครับก็ไม่สามารถใส่ให้ดูได้นะครับว่า จะไป 102 หรือเปล่า แต่เท่าที่ทราบไม่น่าจะไป 102 นะครับผมได้ 101 101 อันนี้คือกด auto ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแก้ไขปรับพลังให้ดูรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้คุณเห็นความแตกต่างแล้วกัน อันนี้คืออัพไปแล้วแบบ auto นะครับอ่ะอันนี้เนี่ยอัพไปแบบ auto แต่เอา GK1 แต้มออกนะครับ GK1 ออกไปใส่ passing ก็จะเป็น 914 12 84 นะครับผมก็จะได้ 101 ให้ดูค่าพลังข้างในถ้าเกิดว่า auto นะครับเผื่อบางคนอยากเห็นนะครับนี่ก็จะเป็นเกมรุก 90 ball control dribbling tight possession นะครับ 80 81 74 นะ low pass เนี่ยได้ 81 จริงๆ ได้ 80 กับ 72 นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ passing นะ จบสกอร์ 95 เลยนะครับ ลูกโหม่ง 79 สีส้ม เอาดิ ผมว่าควรปรับแหละนะ ถ้าไม่งั้นมันจะได้เป็น heading 79 นะครับ แล้วก็ speed 82 speed ต้น 89 นะครับ เดี๋ยวเทียบกับร่างเมื่อวานให้ดูด้วยนะครับผม เตะแรง kicking power 94 jump สูงอยู่แต่ก็ไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม แต่ที่สำคัญร่างนี้ฮะ โอ้โห perfect ทั้ง 2 เท้าครับ regularly กับ very high 4 เต็ม 4 perfect เลยครับทุกคน ผมขอ reset หน่อยครับ ขอปรับใหม่ ขออนุญาตลงทุน 600,000 GP ขอบคุณคุณชานนท์ด้วยนะครับ auto ใหม่นะครับ GP ก็ไม่ค่อยจะมีด้วย <laughs> อัพไปเหลือ 500,000 กว่านะครับผมขอปรับหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดเรากด auto มาแบบนี้เนี่ย ไอตัว finishing เนี่ยผมจะขอลดนะครับ finishing มันก็สูงอยู่แล้วนะ ผมขอเอาแต้มเนี่ยไปใส่ตัว heading หน่อยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะฮะ GK1 มันมีแต้มหนึ่งเอาออกไปก่อนนะครับ GK1 มันเพิ่มจัมนะฮะเอาไปผสมกับอย่างอื่นดีกว่า ตอนนี้เราได้ progression point ขึ้นมา 4 ใช่ไหมฮะ dexterity เนี่ยผมไม่อยากลดนะครับผม แต่ผมอยากจะไปปรับสมดุลของ Aerial Superiority นะครับ ผมก็เลยขอลด lower body strength นะครับ จาก 8 หรือ 7 ลดเตะแรงนะครับ ผมลด speed นะ ออกเหลือ 7 นะครับ แล้วก็ progression point 6 point ตรงนี้มาใส่ Aerial Strength เลยนะครับ ผมก็จะเป็น 7 นะครับผม 5 6 7 มันก็จะไปเพิ่มเรื่องของ heading jumping นะครับ แล้วก็ physical contact นะครับผมจาก 5 เป็น 7 นะฮะ หา heading ไม่เจอ heading อยู่ไสวะ heading อยู่นี่นะครับผม heading เนี่ยถ้าเกิด auto มันจะเป็น 79 เท่านั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ปรับเพิ่มไปให้เป็นสีเขียวหน่อยนะครับ ผมก็จะได้เป็น 804 12 7 7 นะครับป้าบเข้าไปได้ 101 เหมือนเดิมนะครับผมอัพแบบนี้เหตุผลเพราะว่าร่างนี้เนี่ยมันจะเป็นร่างที่มี skill พิเศษก็คือ Phenomenal Finishing นะครับผมสำหรับใครที่เน้นเปิดโหม่ง gaming นะก็แนะนำให้อัพแบบนี้นะครับผมมันจะใช้ทักษะของ skill พิเศษได้ดีที่สุดนะครับผมดูฮะดูค่าพลังก็ยังสูงอยู่นะครับจบสกอร์เลยยังสูงอยู่ที่ 94 นะครับลูกโหม่งเราได้มันเป็น 82 เลยเห็นไหมจากเดิม 79 สีส้มนะครับก็สามารถเน้นเปิดโหม่งได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบเปิดโหม่งอะไรมากนะครับคุณจะเอา auto ไปก็ได้นะครับไม่ต้อง reset GP ให้เปลืองก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบเน้นเปิดโหม่งจ๋านะครับผมดูฮะความแข็งแกร่งก็เพิ่มเป็น 86 นะครับผมแต่ว่าเรื่องของ balance เรื่องของ stamina ก็อาจต้องเปลี่ยนออกในช่วง late game นะครับที่สำคัญนะฮะลูกจบสกอร์ลูกเตะแรงนะครับเกมรุกก็ยังสูงอยู่ดีนะครับผมไป 101 นะครับดู skill นิดนึงฮะโรนัลโดร่างนี้มี skill พิเศษ Phenomenal Finishing นะครับมี Heading Knuckle Shot Long Range Shooting Acrobatic Finishing Heel Trick First Time Shot นะครับแล้วก็ One Touch Pass Penalty Specialist นะครับกับตันซี่นะ skill ที่ถูกถอดออกไปถ้าเทียบกับร่างอื่นก็คือ Chop Turn นะครับ skill Chop Turn ถูกถอดออกไปมันก็เลยไม่ใช่ Ronaldo Chop ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่ Chop Turn กลับคืนมานะครับแล้วก็ Aerial Superiority ใส่เข้าไป Double Touch ใส่เข้าไป Sole Control ใส่เข้าไปนะครับผมถ้าชอบ skill super sub นะถ้าไม่อยากเอาเป็นตัวจริงก็ใส่ super sub ไปเพิ่มได้นะเหมือนกับร่างที่แล้วเลยนะครับรับชมรีวิว Ronaldo กัน 2 วันติดเลยนะครับผมใครที่เป็น FC ก็น่าจะชอบใครที่แบบว่าโอ้โหผมอยากดูตัวอื่นนะครับผมอย่างเช่นคอสตาคูต้านะครับมาราโดน่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะครับผมก็ขอคนที่สนใจมากที่สุดก่อนนะครับตูมใส่เข้าไปดิยังเล่นเหมือนเดิมนะครับผมกับร่างเมื่อวานนี้นะครับ ร่างเมื่อวานนี้ Daily Game ก็เล่นประมาณนี้เลยนะฮะเน้นยิงนะครับสะใจไปเลยนะครับผมตุ้มๆนะครับพลิกยิงหมุนยิงนะครับเน้น stunning ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษนะจับบอลได้หาช่องหาเหลี่ยมปุ๊บตุ้มใส่เข้าไปเลย แต่ร่างนี้มันจะไม่มี skill หาช่องนะ skill ไอ้ไม่ skill ที่แบบหาจังหวะยิงนะครับตุ้ม <laughs> ขอได้สะใจหน่อยนะ ร่างนี้มันไม่มี chop turn นะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับผมถ้าเกิดใครคล่องในเรื่องของการใช้ double touch ใส่ double touch จับบอลนะครับทำชิ่งเปาะแปะ double touch ยิง double touch ยิงเนี่ยก็จะแจ่มแหลมเลยนะครับสำหรับ Ronaldo ทั้งสองร่างนะครับร่างเมื่อวานด้วยแล้วก็ร่างนี้ด้วยละครับ แต่ที่สำคัญร่างนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีมากตรงที่ว่าสามารถยิงได้ทั้งสองฝั่งพลิกซ้ายพลิกขวายิงได้หมดนะครับเพราะว่า perfect ทั้งสองเท้าเลยนะครับ Regularly กับ Very High ใช้ได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมล็อกเข้าซ้ายเข้าขวาได้หมดเลยครับตูมดูดิดูวิถีบอลน่ากลัวหมดนะครับผมขอให้ stunning ไปในระยะแบบนี้นะครับโอกาสที่จะโดนเซฟเนี่ยมีน้อยนะครับผมขอให้ได้พลิกยิงพลิกยิงนะครับแล้วก็เป็นทีเด็ดได้ในช่วง late game นะครับ แต่ว่าพูดถึง late game ในที่นี้คุณต้องเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอา Ronaldo เป็นตัวจริงนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ Fighting Spirit ไปนะครับผมจะได้ยืนระยะได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ชอบเป็น Ronaldo เป็นตัวจริงนะครับผมคุณอาจจะมีกองหน้าประเภทความเร็วประเภทอื่นที่เป็นลูกรักอยู่แล้วนะครับ จะเอา Ronaldo เป็นตัว super sub ตัวทีเด็ดในช่วงท้ายเกมเป็นตัวสำรองก็ใส่ skill super sub ไปก็เลือกเอานะครับ ระหว่าง Fighting Spirit กับ Super Sub นะครับ ตัวจริงก็ Fighting Spirit ตัวสำรองก็ใส่ Super Sub ไปนะครับ ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับผมก็ไม่ได้ผ่อนเลยไม่ได้แผ่วเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เร็วจีไม่ได้เร็วดีดานะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้อึดอาดยืดยาดที่จะวิ่งนะครับผมตูมดูดิ <laughs> โคตรสะใจ เอ้ยไอ้ร่างเนี้ยมันมี skill Phenomenal Finishing ก็จริงนะครับผมแต่ว่าจังหวะส่วนใหญ่ผมชอบยิงไกลมากกว่าว่ะ ผมชอบยิงไกลมากกว่าที่จะเข้าฮอตหรือเปิดมงอ่ะ เปิดมงมันก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าสัญชาตญาณผมไม่ค่อยออกข้างเท่าไหร่เวลาเล่นนะเวลาเล่นนะครับผมเว้นแต่แบบนักเตะที่แบบเน้นเปิดมงจริงๆผมก็จะเน้นเปิดมงไปแต่ว่าลืมตัวไปนะขออภัยอาจจะเปิดมงน้อยไปหน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆ Ronaldo ร่างนี้ควรจะเน้นเข้าฮอตเนาะเข้าทำจากปีกแล้วให้ Ronaldo เข้าฮอตไปนะครับเปิดเลียดเปิดโด่งอะไรพวกนี้แต่ว่าเล่นเล่นแบบว่าพักบอลยิงนอกกรอบเขตโทษอ่ะดูจังหวะเหลี่ยมยิงนะครับเนี่ยพักแล้วหาตัวฝากหาตัวไปแล้วหาจังหวะหาช่องให้ Ronaldo ยิง ผมว่ายิ่งเล่นแบบเนี้ยสะใจกว่านะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบสวยๆนะฮะออกข้างไปเปิดเลียด stunning มาหรือว่าจะเปิดโหม่ง gaming ก็ได้แต่ผมชอบชิงเปาะแปะแบบนี้แล้วก็เข้าไปยิงซึ่งหน้าแบบนี้มากกว่านะครับผมสะใจดีสะใจดีนะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับร่างเมื่อวานร่างเดียวพอนะครับก็คือร่าง Daily Game นะครับร่างขวามือนะร่างที่ยิงโทษได้มาบางคนได้แล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้นะครับผมถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย overall แน่นอนต่างกันนะครับ101 กับ 99 แล้วก็ร่างซ้ายมือนะครับร่าง Showtime มี skill พิเศษก็คือ Phenomenal Finishing นะครับเป็น skill ที่จะทำให้ศักยภาพนะครับผมการยิงท่ายากมันจะดีขึ้นนะครับดูค่าพลัง stat ข้างในนะครับเกมรุกนะร่างขวามือดีกว่านะครับผม Tight possession ไปกับบอลจี้บอลเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยดีกว่านะครับผมเฮ้ยแต่ว่าการจ่ายบอลนะครับร่างซ้ายมือร่าง Show Time ดีกว่าเหมือนว่าเอาไปเล่นปีกน่าจะดีนะครับ <laughs> ร่างเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเล่น CF ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นักนะครับแต่จบสกอร์ดีกว่านะครับผม Show Time จบสกอร์บวก7เลยนะครับยิงลูกฟรีคิกลูกโค้งบวก1นะครับผมเตะแรง kicking power Show Time ก็ดีกว่านะฮะแต่ว่าความเร็วนะ speed นะครับ speed ร่าง Daily Game ดีกว่านะครับแต่ speed ต้นก็เป็น Show Time ที่ดีกว่าก็เจ้าเจ้ากันไปนะครับ speed กับ speed ต้นตรงนี้นะครับ balance ร่างขวามือร่าง Daily Game ดีกว่านะครับ jump และ stamina ร่างขวามือดีกว่านะครับผมก็จะมีเรื่องของการเตะแรงการยิงตรงกรอบนะครับการจบสกอร์ที่ร่าง Show Time ดีกว่าแล้วมี skill พิเศษด้วยแน่นอนครับผมตัน101เนี่ยยังไงมันก็ดีต่อใจอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่อยากจะบอกว่าส่วนตัวนะครับเอาตามตรงนะครับทุกคนสำหรับการเล่นเนี่ยความรู้สึกผมนะครับผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะอันนี้ว่ากันตามตรงเลยนะครับผมมันแตกต่างกันแน่นอนเรื่องของ stat เมื่อเราเห็นตัวเลขแต่เรื่องของความรู้สึกนะครับผมคิดว่ามันอยู่ที่จังหวะการเล่นเป็นหลักของเราด้วยนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจการเคลื่อนที่นะครับผมโรนัลโดเล่นแบบนี้นะหาจังหวะยิงไกลสนุกสนุกหรือเข้า
残り時間少ないです。
hot นะครับถ้าเกิดใครออกด้านข้างเนี่ยมันก็เก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เก่งตัวนั้นก็เก่งนะครับผมแต่ถ้าเอาแบบเม็ดต่อเม็ดตัวนี้มันเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผมยิงตรงกรอบยิงจบสกอร์ได้มากกว่านะครับแล้วก็เข้าฮอตดีกว่าเปิดมงก็มีโอกาสลุ้นมากกว่าจาก
対応をしてしまったので、そういうことを決めてしまいましたね。
skill พิเศษนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีนะฮะหรือว่าเราไม่อยากที่จะเปลืองงบตามล่าเพราะตัวฟรีมันก็ได้ทุกคนอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้นะฮะรอบนี้แลบนี้เราอาจจะยังไม่ได้นะครับมันก็มีแลบต่อไปนะครับผมกิจกรรมตัว Daily Game มันอยู่ถึงนู่นเลยเดือนสิงหาคมปีหน้านะครับมันต้องได้รับทุกคนอยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เลิกเล่นซะก่อนนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็ได้หมดแหละนะสำหรับโรนัลโดแต่เกิดว่าเราจะเอาให้สุดนะครับผมก็คงต้องเป็นร่าง Show Time ที่ดีนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างที่ดีที่สุดของ Cristiano Ronaldo ณตอนนี้ในเกมแล้วนะครับผมเว้นแต่ในอนาคตอาจจะมีร่าง big time ของแมนยูมานะถ้าเป็นร่างวัยรุ่นหน่อยนะร่างปีกนะผมว่าจะเป็นปีกที่จี๊ดๆเลยนะยิงหนักแล้วปีกจี๊ดตัดเข้ามายิงน่าจะเป็นร่างที่น่าเล่นมากๆอันนี้ก็เป็นร่างกองหน้าไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นร่างมาดริดร่างมาดริดเนี่ยก็จะเป็นร่าง calm down ใช่ป่ะแล้วก็ร่างยูเว่นะร่างยูเว่ก็จ้ำดีนะครับมันก็ถ้าโรนัลโดเป็น partner มันก็จะมีให้เลือกเล่นมากกว่านี้เหมือนกับเมสซี่ไงแต่อันนี้มันก็นานๆมาทีถ้าเกิดว่าเราเป็น FC พี่โดจริงๆนะครับผมก็จัดไปจัดไปจัดไปถ้าชอบก็จัดไปอย่าคิดเยอะใช่ไหมตูมติดบล็อกเสี้ยววินาทีสุดท้ายแต่ความรู้สึกผมเล่นน่ะเมื่อวานผมยิงได้มากกว่า <laughs> ยิงได้มากกว่าแต่มันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับผมแต่จังหวะถ้าเกิดจังหวะเหมือนกันเป๊ะๆ 50-50 ร่างนี้มันต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะหรือเราอาจจะส่วนหนึ่งนะครับมันจะทำให้มันดีต่อใจมันมีความมั่นใจอ่ะถ้าเกิดเราเล่นร่างเก่งมันก็จะทำให้เรามั่นใจในการเล่นมากกว่าร่างที่ไม่เก่งกว่าถูกไหมอย่างน้อยๆมันก็ดีต่อใจนะครับถึงแม้ว่าในทางเป็นจริงนะครับผมเราเอาไปเล่นสัก1เดือนเนี่ยมันอาจจะเฮ้ยมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเมื่อเราเล่นตัวที่มันเก่งกว่ามันจะทำให้จิตวิทยาเราดีขึ้นนะครับผมมันดีต่อใจแล้วฝีมือเราก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดโกงนะ เอาว่ากันตามตรงนะครับ ร่างนี้เนี่ยมันก็ 101 เนาะมันก็จะมีกองหน้าที่ตัน 100 ตัน
ここは一人で持っていくサディオマネ。
101 บ้างนะครับผมที่ใกล้เคียงกันแต่โรนัลโดเนี่ยยิงไกลสะใจผมยอมรับเลยนะครับถ้าเทียบกับกองหน้าตัวอื่นๆเนี่ยโรนัลโดน่าจะเป็นตัวต้นๆนะครับผมที่จังหวะ พักบอลยิงไกลพักบอลหมุนหมุนหมุนเนี่ยหมุนไม่ใช่หมุนยิงไกลเนี่ยสะใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยนะฮะถ้าเกิดใครสาย double touch จับบอลหรือยิงนะครับผมใส่ double touch เข้าไปอันนี้ผมไม่มี ID นี้ไม่มี skill ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมอ่ะหมันๆสวยๆกันไปนะครับสำหรับ Cristiano Ronaldo Show Time ครั้งแรกนะครับค่าพลังตัน 101 นะครับในอนาคตก็หวังว่าอยากจะมี big time มาดริดยูเว่นะครับหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาให้เราได้เปิดรุ่นกันสัก 104 105 เนาะจะแจ่มมากเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณคุณชานนท์ด้วยนะครับที่ให้ยืม ID รีวิวนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่ได้เปิดก็ขอให้เปิดแบบโชคดี อย่าหมดเยอะใครที่อดใจได้ก็อดใจต่อไปนะครับผมตังเราใครห้ามไม่ได้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
タイトルを手にして喜ぶ。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
セコ・フォファナからCristiano Ronaldo。
I strive just to say I'm alright.
守備陣クリアの対応です。
And for the first time in a long time, I'm alright.
セ コーだシュート、こぼれた。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some